เอาไปส่งกันอยู่โรงบาล
อ๋อไปจากดินจากบ้านนั่นปะ มันกินเหล้าหลายป่ะแม่ ไปทัวร์ไปทีมท่านไม่ได้พักผ่อนแล้วก็เต้นทุกอย่างอะเขย่าไปเบิดน่าสงสารอยู่ อย่าลูกเขยขออย่าเจ็บกันแล้วกัน
เพิ่นนี่ปวดหูจองไปนำเส้น
ไปตรวจได้น่ะบ่ได้
เป็นออฟฟิศซินโดรมคือกี่รอบนั่น
ไปไหมล่ะต้องตรวจต้องกินยานะ
อยากไปอยู่บ่มีเวลาไป
เอาเธอกับพาเขาไปตอนนี้ยังมาเว้นยังจะตื่นทำไม
โอ้ สามงานกัน
นี่แม่โรงพยาบาลนะนี่แม่ อยู่โรงพยาบาลไอ้นี่แม่ ก็พากันไปตัวเสร็จผู้ใดพาไปดูแลกันเอาสองคนตัว พ่อแม่ก็อยู่ไกล ขั้นไปบ่เป็นกับพาเขาไป แต่ความก็มี VIP ของโรงพยาบาลนี่อยู่ มีประกันอยู่ไม่ใช่เหรอพี่
มันบ่ได้มันต้องไปหมอเฉพาะทาง
เฉพาะทางก็มันจะหาให้นี่ไงคลินิกอ่ะ
มีอยู่ที่รู้จักอยู่แต่เขาบ่มีเวลาซื้อทางเขา
มันก็ช่วงเที่ยงแล้วก็5 โมงเย็น
โอ้ย เข้าใจอิหยังหลายๆอย่างได้ไหมก่อนสิเว้า
เข้าใจอยู่กันแล้วแต่เธอสั่น
เออ
เอาสูอย่าฝ่าโทษเดี๋ยวฉันนี้โทษกลับ
ก็สิโทรนำโพดบางเที่ย
ก็เกินไปเวลาเขาปุ๊บเราตัดสินใจจ่ายปุ๊บบ่ายก็ไม่เข้ามาส่ง
บัดยามโอนเงินแล้วน่ะบ่รู้จักโทรนำของหาย
หายหลายชิ้นแล้ว
เออ
มันก็เป็นน้ำ ห้อง นี่แหละ ไอมี3 งานวันนี้ใช่ค่ะอยู่โคราชกับที่ไหนก็ไม่รู้ คิวงานน้องยูออกแล้วเป็นคิวหนัง ยาวเหยียดเลยนะคะบอกเลยช่วงกลางๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลิกวันไหนอีกเด้ อาจารย์ก็บอกอยู่ว่า มันจะเสียบ คิวก็จะเสียบอยู่ยังไงเนี่ยวะสัน เจ้าก็ได้คอยคุยงานอยู่พ่อยี่ตุ้มออกมาโทรหามด้วยแต่ละเบอร์ โทรนำเกินละโทรนำเกินละเดี๋ยวกูโทรไปวิน เพราะกูจ่ายเงินแล้วว่าเขามาทันที บายกับว่าเขาลงไปเอาล้อเอาของกับว่าเขามาเสียใจค่ะ หนูไปหาพี่พีปากช่องได้แม่เมื่อนี่บ้าน้องปาม อยู่ปากซ่องนี่บ่ ฝากดูแลลูกเต้าด้วย มันเป็นออฟฟิศซินโดรมเหรอกี่ขนาดการปวดหัว เราใส่แขนเราไหล เส้นเอ็นเราแหละ เราใส่แขนคำพื้นคำเจอาคำทั้งอุ้มเจอาเจอา บ่แม่นนั่นนั่นเด้แล้ววันที่2เจอกันนะทุกคน เป็นรุ่นเอาว่าลูกสาวพวกเจ้าจะสวยแม่ซื้อตุ้มหูมาใหม่ได้กี่วันน่ะให้มันเข้ากับชุดถอดไอ้พวกนี้ไหมไม่ถอดใช่ไหม
อืม
จะเอาย่อมย่วยหรือว่าจะเอาพอดีเจ้าที่แม่ซื้อมากับไฮโซเลยดิ ของไอเนี่ยมันเป็นแต่มันเป็นเพจไอ้นั่นอะโมอิดไม่ใช่โมอิดเป็นอะไรนะเพจแลบอะ แท้แลบอะ แล้วพาราเวอร์วังอยู่นะ ได้ไหม พอจะเข้าร่างกายได้ไหมคะคุณยู
โอ้ย20 บาทก็ใส่
อย่ามาเว้า ผมเห็นไม่20 บาทจากอะไรในร่างกายเนี่ยอย่ามาตัว
มันสิบ่20 บาทได้จั่งใดหูที่สามที่สี่กี่แพ้ง่ายคือหยังนี่
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนั่นแหละก็กลัวแพ้นั่นแหละก็เลยเอาของแท้ให้ เป็นทองคำขาวแท้นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเพชรแลบพอจะได้ไหมคะไม่ใช่ธรรมชาตินะคะ
ทองคำขาวถ้าใส่หูสามหูสี่ขี้ก็แพ้หูแรกน่ะได้หมด
นี่หูแร
เออหูแรกได้
กที่จะโชว์แต่ว่ามันไม่ย้วยชุดมันควรจะเป็นต่างหูย้วยไหม
บ่
มันดูไฮโซเกินเขาเลือกให้แม่เมื่อวานนะ นั่นแหละตั้งใจไปซื้อต่างหูให้เธอนะ แต่ว่าบอกเขาว่าแม่ไม่สู้ราคาเพชรธรรมชาติหรอกค่ะเพราะว่าเขาไปใส่งานเดียว แล้วก็ไปใส่ขึ้นคอนเสิร์ตมันหล่นหายมันจะไม่แบบไม่เสียดายมากอะไรเงี้ยแต่มันกับราคาแอบเวอร์อยู่ ก็เลยเอาเพชรแลบ มันหูดีเด้นะคะมันเล่นเพชรเนาะมันหูว่าอันใดแลบอันใดธรรมศาสตร์พุ่นน่ะ
เบิ่งออกพร้อม
แล้ววันนั้นเขานัดเราไปเอาเพชรวันไหน เดือนหน้า
เขาสิบอกดอก
ต้นเดือนหน้าใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเบอร์แม่ เห็นเบอร์แปลกมากกับรับอีกว่ามันไปซะนี่
บ่มี LINE อยู่
ใช่ไหมเออนั่นแหละ แม่อุ้มกับพ่อตุ้มสิมันกันค่ะก็ได้ผู้ลูกพาไปเฮ็ดแหวนคู่ ได้เลิกได้ย่ำ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะใครจะจิ้มนะคะจิ้มจ่อยผู้ใดอยากจอย จิ้มมาเลยเมื่อคืนผู้ใดประท่านคุณยู่ไล่พรีเซนเตอร์คอยไล่ได้แต่กาแฟเด้อแล้วเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟเท่านั้นเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อันนี้ไม่มีเงินจ้างเขาค่ะดิฉันเป็นCEO จะทำให้มีเงินจ้างพรีเซนเตอร์ มาอยากให้เขาไล่สบู่ให้เป็นพรีเซนเตอร์สบู่ให้จิ้มมาคอยมีเงินจ้างพรีเซนเตอร์เขา พี่สั่งมา2กระสอบแต่ว่าสบู่ใครหมดแล้วสั่งได้เลยนะคะสบู่ก็คือแนะนำให้เอา3ก้อน พาราน้องอยู่ที่380ไหม380นี่คือเท่ากับว่าจ่ายได้จ่ายแค่2ก้อนเอง นะ ก้อนละ190ทำไมอุ้ยดู เทียบกับสบู่ทั่วไปดูแพงสบู่น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ด้วยนะน้ำผึ้งแท้ๆที่อัดลงแป้นพิมพ์เนี่ย แล้วน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดาน้ำผึ้งแบบ ได้ทั่วไปน้ำผึ้งจาก ราชินีผึ้งนะคะที่เขาเลี้ยงราชินีผึ้งเห็นไหมน้ำผึ้งเลี้ยงนั่นแหละแต่ว่าราชินีผึ้งอ่ะ เขาสกัดมาจากอันนั้นมานูก้าบาร์ มานูก้า cleansing bar แล้วหอมน้ำผึ้งจริงๆด้วยค่ะหน้าใสสิวนี่คือหล่นเลยฟอกไว้เด็กๆที่เป็นสิวนะ ให้ฟอกทิ้งไว้ของคุณยูก็ใสเร็วเห็นไหมหน้าเขาถึงเขาจะเป็นสิวบ่อยเพราะฮอร์โมนคุณยูฮอร์โมนแรงเพราะว่าในช่วง หลัง20แต่ว่าถ้าหลังมีลูกหนึ่งแล้วอ่ะจะดีขึ้นของแม่อุ้มก็แรงอย่างนี้แหละ ได้กินยาปรับฮอร์โมนตั้งแต่อายุ18 19เหมือนกัน ตอนนั้นเป็นสาวอยู่ คุณหมอให้กินแล้วตกใจว่า ฉันเป็นสาวอยู่ฉันต้องกินเหรอสมัยนั้นคุณหมอให้กินไดแอน ขอพูดนะแต่ไม่ได้บอกว่าถึงอะไร ตกใจไม่อยากกินเพราะว่าหน้าสิวเต็มหน้าแต่คุณหมอบอกถ้ายูไม่กินนะยูก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าของแม่อุ้มไม่ได้มีรังไข่อเลิศเหมือนของยูของยูมันต้องกินเพราะอะไรเพราะมันต้องปรับทั้ง สิวก็ไม่ได้เยอะเหมือนแม่อุ้มนะแต่ว่าเขามีประจำเดือนทั้งเดือนนะปจดทั้งเดือนนะมันทรมานมาก ใส่จนแบบ ขาดผ้าอนมไม่ได้เลยอะ ต้องพกติดตัวตลอดมันน่าสงสารมันไปใส่จืดมันยื่นมันยื่นลงน้ำก็ไม่ได้ว่ายน้ำก็ไม่ได้เฮ็ดหยังน้ำมูก็ไม่ได้ หมอก็เลยบอกคุณต้องยอมปรับ เขาก็เพิ่งปรับได้เดือนหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็มาปวดท้องหนักแต่ว่าก็เป็นตรงกำหนดที่หมอปรับนะ อันนี้ปรับภายใต้การดูแลของคุณหมอนะแล้วก็คุณหมอเป็นคนจ่ายมาด้วยค่ะอันนี้ สบู่ลูกชายใช้แล้วสิวหายเลยค่ะใช้ดีขอบคุณค่ะจิ้มได้เลยนะคะ สิวนี่คือเอาอยู่มากๆเรื่องสิวเรื่องการผัดเซลล์ผิวอ่อนอย่างอ่อนโยนนะคะขี้ใครเราไม่ต้องไปนั่งขัดหน้านะถ้าใช้สบู่ตัวนี้ อ่อนโยนเหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามัน ช่วยค่อยๆผัดทำให้รูขุมขนเราสะอาด คุณหมอบอกให้อดทนสัก6 เดือนปรับสัก6 เดือนมันจะอยู่ตัว แล้วผิวจะดีขึ้นในเดือนที่3เขาบอกตัวนี้ที่เขาจ่ายมาผิวจะดีด้วยเขาบอกเราเลยบอกว่าน้องอ่ะทำงานขอแบบไม่บวมไม่อ้วนแล้วก็ผิวดีเขาบอกอันนี้แหละตัวนี้สุดๆแล้วแต่พาราสูง บอกไม่เป็นไรสูงก็ไม่เป็นไรขอให้แบบออกมาดี แต่ เขาจะมาเขาเป็นครั้งเดียวมันก็ปวดท้องแล้วนะ แต่ว่าสิวก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมาก ก็ถือว่าโอเค แม่ให้นมบุตรกินได้ไหมคะกาแฟไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเด้อให้นมลูกอยู่ไม่แนะนำนะคะ ถ้าคุณแม่ ให้ลูกหย่านมแล้วค่อยกินนะคะเพราะว่ามันทุกอย่างอ่ะแหละมันส่งไปถึงลูกเราหมดมันลงไปที่น้ำนมหมดนะคะสิ่งที่เรากิน เรากินอะไรลูกเราได้กินอันนั้นเลยค่ะตั้งแต่อยู่ในท้องเลย เรากินเผ็ดลูกเราก็เผ็ด พ่อสองโจกพ่อ หรือสาม
สามสาม
ใส่น้ำจะหอดเลข4เด้อใส่เครื่อง
สามเครื่อง Thank you.
หุงดีๆเด้อหุงแข็งหุงหยังไม่ได้กินผู้เดียวเด้อ
โอ้โหหมดแล้ว
ล้างก่อนล้างแล้วก็เอาน้ำนี่ใส่น้ำขวดนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บผมล่าง
ยังเหลืออยู่2 ก้อนค่ะ
นี่จังมันห่อนกว่าเนี่ย
มีล้างหลายๆน้ำให้หมดก่อนค่ะยินดีค่ะยินดี ทุกคนเราไม่ได้ปรับราคานะมันพอแล้วคิดว่าจะไม่ปรับจิ้มได้เรื่อยๆเลยนะคะอันนี้เราไม่ปรับราคานะคะ ไปได้เรื่อยๆเลย 3 ห่อ 450 บาท จิ้มเลยวันนี้พาราดีมาก3 กระสอบ 450อ่ะ420 10กาแฟ10 กระสอบ1420 บาท ประหยัดไป80เลยนะคะ460มันแล้วแต่ของแต่ละคูปองของแต่ละ user นะเนี่ย โอ้ถือว่าประหยัดเอาเลยค่ะไม่ต้องไปล่อพรีเซนเตอร์อะไรหรือไม่ต้องไปล่ออย่างมื้อนี้เป็นมื้ออีหยัง วันนี้เป็นวันอะไร ป๊าบผู้นี้ได้หลาย
มันสิ้นเดือนแม่
พ่อ10 กระสอบ1320โอ้โหมาค่ะจิ้มมาเลย
ปกติสิ้นเดือนเขาก็เฮ็ดเด้
เหลือ flash sale สิ้นเดือนหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไปได้
10 กระสอบ1320เอาไปตุนไว้เลยค่ะใครที่กินรับรองมันหมดง่ายแน่ๆพวกเจ้าจะติดใจอย่าไปหากินอย่างอื่นค่ะเพราะว่ากินแล้วมันลง มันดูแลรูปร่างเฮามันดูแลความสวยงามของเฮาก็เอามันต่อเนื่องหั่นล่ะแม่อุ้มขาดบ่ได้เลยเด้เป็น CEO ก็ต้องซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าเอามานั่งกินได้เฉยๆนะนี่เป็น CEO เนี่ยก็ต้องจ่ายต้นทุนการผลิตนะคะ เมื่อคืนสั่งมานำอีหลาแล้วจ้ะวันนี้นะคะเซลล์ยิ่งกว่า ลงยิ่งกว่าเลย วันนี้ลงยิ่งกว่าอีก พรุ่งนี้ บ้านพียูไปแสดงศักยภาพได้นะคะของ เขาไลฟ์คู่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ พรุ่งนี้ไลฟ์ที่ไหนสตูดิโอ7หรือที่ไหนลูก
ไม่รู้
ยังไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าออฟฟิศของคุณแจ่มใสที่ไหนนะคะ น่าจะเป็นของบริษัทเขา นะคะงานพี่ถือว่าเป็นงานไลฟ์แบบพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรก ไม่เชิงว่าพรีเซนเตอร์การไลฟ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็งานคู่นั่นแหละงานคู่นะคะขอให้เข้าปังๆรัวๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนนะคะแม่ๆแล้วก็งานคู่อีกวันหนึ่งก็คือวันที่10ของบอสตั้ม ไปเจอกันที่ชุมแพนะคะงานนั้นสนุกแน่นอนค่ะซึ่งไปเบิงไปมวนแม่สงสัยว่าจะเป็นชุดเพชรแหละ พี่ตั้มพูดแปลกๆกับแม่เยอะฮ่าฮ่าอย่าฮ่าฮ่ามาเด้อบอส คอยเตรียมให้น้องเจ้าบ่สวยบ่ท่านเด้ เจ้าไม่ว่าเอามากอดเฉยๆก็ได้พูดแล้วมากอดแม่นี่มา ซ้อมไปให้บอสกอดแล้วค่ะใครอยากโดนกอดก็ไปกับดิฉัน
มาดูให้หน่อย
ดิส ฮะ เจ้าใส่
สามแก้ว
3 แก้วเอาออกอีกเอาน้ำออกอีก
นี่มัน
เอาหน่อย คือถ่วมคอมือ2 ข้อมือเจ้าอะ จิ้มลงไป ให้นิ้วเจ้าฮอดข้าวสารพอดีแล้วน้ำมาฮอด2 ข้อมือแต่พอดีเป๊ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มีของ เสื้อพี่ยูนำเดียนแม่ในไลฟ์
ผมเมื่อเดียว
สวยน่ารักค่ะแม่แจกในไลฟ์แอดมินลงที่เพจแล้วเลิศ ลูกไม่เลิศกับว่าเลิศป่านนี่ เตรียมตัวไปจิ้มเลยค่ะอยากได้เสื้อ PU นะคะ เดี๋ยวแบรนด์เดี๋ยว CEO อุ้มรักจะทำมั่ง จะเอาของ PU มาแจกมั่งเหมือนกัน เดี๋ยววันไหนไลฟ์ PU ก่อน ดูวันก่อน ไม่รู้ว่าว่างตอนไหน แต่ว่าคุณยูกิวันว่างเขาก็คือหนังของหนัง ให้เราได้คิวว่างจากภาพยนตร์ก่อน เขาจะรีบถ่ายแล้วค่ะ เพราะว่าเขา เลื่อนการถ่ายมานานเขาก็เลยว่างแบบมาให้กันยาวๆเลย ถ้ามันได้ถ่ายทุกวันจริงๆก็คือถือว่าอาจจะถ่ายเสร็จเร็ว แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายทุกวันในวันที่เขาว่างไว้
เนี่ยกดปุ่มติ
เราจะเสียบครับ
กดปุ่มใต้
กดสิ ใช่ไหมมันขึ้นไหน
คุก
เออน่ะ คุกกันแหละ คุกกิ้ง นั่นเห็นบอกเขาบ่เคยเฮ็ดขั้นว่าเจ้าของเคยเฮ็ดมาสิสอสุกี้สุกี้ปะนั่น
เอาอย่างนั้นพลาดมันก็ต้องพลาดเมียเพิ่นแต่อย่างไร
เออเนี่ยแหละเมียเห็นบ่ขั้นขาดเมียไปสิได้อยู่ได้กินบ่
บ่ได้กินแล้ว
อยู่เกี่ยวหม้อหุงข้าวมันเอาไหมหุงเป็นไป
บ่
ฝึกกับพ่อน่ะฝึกกับแม่นี่แหละ
บ่แต่กี้น่ะเป็นอยู่แต่ลืม
ฝึกกับเมียฝึกกับเมีย
เดี๋ยวแม่ฝึกให้เดี๋ยวแม่ฝึกให้
เออก็เริ่มคือกันนั่นแหละก็พ่อ
หาได้เอาลูกเอาผัวได้หุงให้ผัวกิน
ว้าย
ไว้ มีลูกมันก็มีผัวแต่มีลูกสาวสิมันมีเมียบ่ เว้าป้วงแบบว่าเจ้า
เออมันได้เบิดแล้วซุมื้อนี้
คันมันเอาเมียก็คือให้เมียมันเฮ็ดให้กินซั่น
อืม
คันมันเอาผัวก็เฮ็ดให้ผัวกินซั่นตัว take care เขาเห็นบ่
แหมขั้นดัง
ผู้ให้จังของแม่แม่ยัง take care ดีเลย
ขั้นดัง
บ่เคยบ่ายฮอดหมอเขาเห็นบ่เนี่ย บ่เคยบ่ายฮอดส่งในบ่ฮู้ฮอดว่าส่งในเจ้าของอยู่ไส แม่เตรียมให้พุ่นให้ผัวเนี่ยถุงเท้านี่มาพับอ้อมป้อมใส่ให้แปรงสีฟันมีฮอดยาสีฟันในหั่น ฮอดบ่รู้ว่าแปรงสีฟันเจ้าของอันใดคันให้ไปงมๆเช้าๆเองไปเอาของลูกพุ่นมาแปรง พี่หมอนเคลียร์ซุมื้อตอนพี่หมอนอยู่น่ะเอาของเขามาแปรงซุมื้อ บ่ฮู้ว่าอันใดของเจ้าของของเขาอันแหมเขาเปลี่ยนแปรงนี้ซุมื้อ
เออ
แม่เมียได้เตรียมให้บีบยาสีฟันใส่ไว้ให้ เอามาจุ่มตะปากเจ้าของยังจุ่มยากอยู่พี่น้อง
อืมไป
ส่งในน่ะว่าเบิ่งงามใส่ยี่ห้อก็ของเมียอีกแล้วเบิ่งของข่อยใส่ตัวละบ่พอ30 บาท ของข่อยแพ็คละ65 บาท สิว่าหยัง ส่งในนี่เอามาพับอ้อมป้อมอันนี้เด้อ เอามาใส่ตรงนี้น้ำหอมฉีดใส่เสื้อไว้ให้ รีดไว้ห้อยไว้เป็นจุดของลูกคือกัน ถามยูกิดูกางเกงในเสื้อในลูกจะไม่ห้อยไว้กับชุดที่เตรียมให้ลูก เตรียมชุดไหนคือห้อยไว้ห้อยไว้เป็น ปุ้มเป็นปอยคอยน่ะ เฮ็ดดีหลาย วันนั้นละปากดีใส่ข่อยว่าซ่าน
โอ้ยที่เว้าเรียนนำน่ะเว้าหยอก
ขาดข่อยนั่นล่ะข่อยอยากรู้ว่าอีใดมันมาแทนข่อยแล้วมันสิดี ฉีกับว่าหอมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่มมันจะไปหอมจังไหน
อ่า
เหลืออย่างเดียวคืออาบน้ำให้ไหมไงลุง
มาแล้วนกมาแล้วนก
เขามากัด
นกมีคนมาแล้ว
ไม่ไอ้นกมันหายไปเจอลูกกัด เจอยูกิกัดไปดอกหนึ่งแม่นกหายได้ไงเนี่ยมากลับมาพ่อโทรหาคนนี้ด้วยเขาต้องการอีหยัง ให้เขามาสักก่อนบอก
เขารู้ว่าเขาต้องการเงิน
ให้เขามาก่อนให้เข้ามาก่อนไม่ใช่ฉันโอนแล้วคุณเข้ามา081
เดี๋ยวไปต่อ081
113
113
0271
0271
นั่นแหละให้เขามาก่อนเข้ามาตอนไหนก็โทร
โอเคโอเค
เพราะว่าเขาไลฟ์สดอยู่เขาทำงานอยู่อ่ะ
เดี๋ยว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 สิว่าแล้ว
เพิ่งเข้ามาอีกรอบค่ะพี่ยองสวัสดีค่ะไปหาเนาะไปหาลูกในเด้อพี่ยองเด้อ มืออยู่ชุมแพเด้อผู้ใดอยู่ขอนแก่นอยู่ไกลแล้ว
อ๋อ
บ่ไปนี่ข่อยเสียนงอน เอาอีนี่หางอนตะคน อันเขาโทษตามเธออยู่เธอก็อย่ามาโทรหาฉัน แม่แสงเทียนไม่ไปไม่ได้นะเนี่ย
ว่างสักวันให้ว่างให้โทษนะเนี่ย
มึงมายอมว่างเลยเนาะพอสิโทษกับกูอยากเห็นหน้าได้มั้ย
ก็เลยเป็นสายต่ำกัน
สวัสดีค่ะ เห็น hardcore อย่างนี้ลูกผัวนี่ละเอียดยิบยูกิจังเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะ
เนี่ยมาอีกแล้ว
ลูกตัวหอมมากอุ้มไปไหนมีแต่คนบอกป้าด ลูกเจ้าบ่เคยมี moment เหม็นข้าวจากเทียจนซุกมือเนี่ย อาบน้ำเสร็จมานวดนะคะให้เขาอารมณ์ดีเขาเป็น baby อารมณ์ดีอีหลีแม่นวดอีหลาด้วย baby oil อะนวดแล้วก็หัว กิ๊ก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 ให้ซื้อส้วมสำเร็จรูปให้นั่งเนาะ นั่งแล้วก็นั่งขำตัวเองทีเนี้ย
พิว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 
คือฝึก
น่าหมุนจังเลย
ระบบขับถ่ายลูกตอนนั้นน่ะ
น่าหมุนจังเลยลูก
แต่ปานนั้นมันก็อุ่นจียากอยู่ขนาดซื้อส้วมเป็นของเจ้าของแต่ก็มา3
น่าหมุนจังเลยค่ะ
อัน 4 อันเอาส้วมมาเล่นแบบนี้เขาไปนั่งในส้วมมาดากรูปลงแกออกจากไต
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
<laughs> ดากรูปลงส้วมใหญ่กว่าคน
ไอเข้ามาส่งพัสดุใช่ไหมครับ
เทียหนึ่งอัน เก็บไม่ได้ไปเอาออกอยู่โรงพยาบาล
ของ
ดากรูปลงส้วมแม่มันจะว่าดื้อแนวไหนดื้ออีหลีพี่น้องเนี่ย
39473 ครับครับ
คานช้า
ใช่ใช่
สมองไหล ข้านกับข้านสาดืบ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 อยู่ไหนยังสามารถปีนขึ้นสั้นได้พุ่นน่ะนำหาไปเห็นอยู่ดอแด้พุ่นน่ะสั้นว่างของแม่
เขามาแล้ว
ป๊าด
ผมลงไปเอาเลยครับ
ยุกี้มันปีนสั้นอีหยังของมันสัว ทั้งนี้มันยังไม่เดินไม่อะไรนะเดิน13 เดือนเดินได้อะ ตั้งไข่13 เดือนแล้วก็เดินเลย คลาน หรือไม่เขาคลานตอนไหน11 เดือนคลาน 11 เดือนคลานได้แต่ซนอะซนตั้งแต่4 เดือนค่ะ มือนี่แข็งแรงมากจับ แล้วทำตาเหล่นะจับแล้วก็ทำของมาเอาไว้ใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวลูกตาเหล่คือเขาจะจ้องสิ่งของสิ่งใดเราจะมีโมเมนต์เมื่อก่อนโทรศัพท์เราไม่ทันสมัยแบบนี้เนาะ มันจะได้ถ่ายได้แค่ช็อตวิดีโอก็ได้แค่บางช็อต มันจะไม่มีโซเชียลถ้ามีโซเชียลนะรับรองยูกิจังไอ้คนรู้จักตั้งแต่สมัยนู้นเพราะแม่อุ้มถ่ายทุกช็อตของลูกอะ เวลาเขาจับอะไรได้มือเขาจะแข็งแรงเขาจะทำ แล้วก็จะทำตาเหล่มาดูของสิ่งนี้อะไรเงี้ย
นี่แหละคือยูกิจัง
ใช่ แม่อุ้มจะถ่ายทุกช็อตอัลบั้มรูปเยอะมากไอ้ละเบอร์นี่064
ผู้ใด เนาะขวางเจ้ากัน
คอยสร้างของเข่าห้อง
064
918
064 918
2415
2415
เออ
ว่าง ว่างปุ๊บโทรปั๊บ
นั่นแหละ เมื่อกี้มันวางเลย
กำลังสิเข้ามา
น้องของเนื้อตัวหอมแม่อุ้มทำให้หอม
เลยบอกว่าสิไปรับเอา
เป็นเด็กน้อยที่ตัวหอม
เพราะว่ามีเงินโอน
คือจังหวะนั่นแหละกินเขาเรียบร้อยแล้วแม่อุ้มยังค่อยเอาออกบ้านบ่ให้เหม็นข้าวออกไป บ่ให้ไปป้อนเขาซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ให้ลูกคนอุ้มลูกไปว่าไปป้อนมัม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 น้ำทางแม่อุ้มบ่ฝึกต้องเอามานั่งสังเกตจำได้ไหมมีเก้าอี้นั่งประจำตำแหน่ง
ฮัลโหลครับ
เก้าอี้นั่งกับพ่อกับแม่นั่งกินข้าว
ของพี่ทิติรักษ์ใช่ไหม
ต้องกินให้เรียบร้อย ฟันก็ต้องแปรงก่อนนอน
เข้ามาตอนไหน
ฝึกระเบียบมากฝึกจริงๆคือทำให้เขามีระเบียบอะ
โทรมาเลยนะโทรมาตอนนี้ได้ไหม
ต่อไปถ้ามีหลานจะไม่ต้องสืบเลยว่าข่อยสิเลี้ยงแบบไหน
เพราะว่าพี่ร้อนไลฟ์สด
ค่ะก็แม่มันอีก
โอเคโทรมาเลยเพราะว่าพี่ไม่มีเงินเลย
บัดนี้คนกับคนไทยบ้านก็บอกให้ข่อยว่าโอ๊ยเลี้ยงลูกโอเวอร์ยังซุนยังซี่ใบผู้ใดบายผู้ใดจับ คือไม่ใช่ไม่ให้บายให้จับค่อยแค่ไม่ต้องการให้เอาลูกเข้าไปเดินป้อนข้าวเฉยๆอย่างอื่นก็ให้เอาอยู่แล้วก็คนกลัวคนอุ้มลูกวิ่งหนีอย่างเสียไม่ค่อยให้คนแปลกหน้าอุ้มจริงๆถ้าแปลกหน้ามาหรือแบบไม่สนิทไม่ให้อุ้มเลยนะกลัวคนอุ้มลูกแล้ววิ่งหนีไปอะไรเงี้ย คือเลี้ยงเองนี่คือแบบ เนียบทุกอย่างขนาดพี่ใบหม่อนอ่ะคุณแม่เลี้ยงให้ที่ชัยภูมิแม่อุ้มก็สั่งให้ทำแบบนี้ มีนวดมีผม น้ำมันใส่ผมนวดน้ำมันนวดอะไรฝึกให้แม่เราทำแม่เราบอกโอ้กูเลี้ยงลูกมึงเนี่ยกูทำลำบากมากเลยกูเลี้ยงพวกมึงมาทำไมมึงโตได้วะ เลี้ยงลูกมึงนี่มึงสั่งกูทุกอย่างเลยแม่บอก คิดดูถ้าเป็นหลานบ่ต้องสืบเลยพี่น้อง บ่ได้ออกฮอดแบบ
ห้อยห้อย สิเฮ็ดฟาร์มควายยังวะ
ยิ่งที่เป็นหลานผู้ชายด้วยก็อยากได้หลายแต่ว่า นั่งดมหำปวดปวดทุกเมื่อ
ซ่อมกันมา
บ่ขี้เดียน ซ้อมดมหำบ่
เสียใจค่ะ มักผู้หญิง
เอาอยากได้ผู้หญิงล่ะ เออแต่ความสามารถีเดี๋ยวให้มีความสามารถก่อนนะ
อยากม โอกาส
บ่เฮ็ดกิบเอา
เบรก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 
ให้มีความสามารถทำก่อนนะคะ
เบรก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  เดี๋ยวเอาขึ้นหัวยังนะห้าห้าห้ายัง
เฮ็ดกิบเอา
ซ้อมดมพะนะ18บวกได้พอสัน
โอ้
ดมไอ้แอนดมไอ้หำน้อยเด็กน้อยแหม
ทำเล็กน้อย
อุ้ยอยากดมสุดๆๆๆเดี๋ยวนี้ดมตะบักยูฟ้า
มันผู้เฒ่ามันบ่เป็นตาดมเลย
เดี๋ยวนี้ดมตะบักยูฟ้าค่ะพี่น้อง
อืม ยูฟ่ายูฟ่าซ้อมกับยูฟ่า
ขี้เดียวเดี๋ยวบ่ฟ้า
เออ
เจ้าอย่าคิดลึกเด้อยาย
คอยขึ้นลึกกว่าสัน
<laughs>
ไอ้มีเหมียว รอพี่หม่อนมีก่อนค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
คันที่
โอ้ยบ่มีจักเที่ยแล้ว
คันเขาเจ้าเฮ็ดกฎหมายขึ้นมาเนาะใคร
เขาบอกว่าคนพี่จะแต่งงานหลังคนน้อง
บ่ฟังกัน ถ้าเขาเฮ็ดกฎหมายขึ้นมาใหม่เนาะ ถ้าใครมีลูกหลายคน ต้องให้คนพี่มีครอบครัวก่อนเว้ยเนาะ จบเกมเลย นอกจากถ้ากรณีที่ว่าถ้าไม่มีจริงๆต้องผ่านอายุ40ไปแล้ว <laughs>
มันยังไม่รู้ได้ยังไงประชาชนก็ถึก
ตุยก่อนพอดี
เดี๋ยว แค่แต่งงานช้าหลัง25เนี่ยคนก็ท้องยากแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ถ้ามีความพร้อมเด็กมันไม่ค่อยอยากเกิดนะ มันจะเกิดในช่วงที่ความไม่พร้อมอ่ะ
เอออีหลี
ในช่วงที่เขาซ่อนซ่อนแอบแอบอยู่เกิดดีจังเลยค่ะ จริง ไอ้ช่วงที่เขาอยากได้น่ะเพื่อนฉันอยากได้จนทุกวันนี้มันยังไม่มีเลยจะ50แล้ว
มันเฮ็ดบ่เป็นซั่น
มันไม่มี
เบิ่งข้อยสิบอกเจ้าว่าอิหยังวะ
เห็นบ่ในช่วงที่เจ้าแอบซ่อนเจ้ามีบ่
ถ้า
มี
อิหยังบ่
จะมี ในช่วงที่เจ้า
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
แอบซ่อนพ่อแม่เจ้ายังมีเลย
บ่ต้องมาเว้า
ในช่วงที่ข่อยอยากมี ถ้าช่วงที่อยากมีก็ไปคุณหมอทำให้ทำได้แต่ว่ามดลูกเราต้องพร้อมนะอย่างของพี่ใบหม่อนอ่ะหมอบอกมาแล้วว่าน่าจะหมดหวัง
แสดงว่ากี้เฮ็ดได้แม่นบ่ถ้าสมมุติสิเฮ็ดกิบ
โอ้ยอีหล่าจะธรรมศาสตร์เอารถลวก
บ่กี้สิเลือกเพศเอา
อีหล่าออกมาเป็นขบวนการรถจาก
โอ้ยอย่าฟ้าว
ทีมฟุตบอลเนี่ย อีหล่าท้องไหวบ่เท่านั้นล่ะ ศักยภาพผัวไหวบ่
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้
บ่ทันได้มีอย่าฟ้าวว่า
อีหล่าย่างบ่ให้ล้มก่อน
เอาผู้ใดเจ้าของหรือไผ เจ้าของนี่บ่
อืม
คันยางขาคันยางใบลมได้คันยางแบบแข็งแรงได้จังค่อยค้ำท้องได้
เอ อย่างไปบ่เตะเพื่อนไปก็ <laughs> จะเคยว่ากัน
โอ้ยบุหรี่แต่ผู้อื่นจะไปพญางามคักซูเปอร์โมเดล
เอออีพ่อมันสุดยอด
โอ้ย
เอาแฝดเลยน้องยูว่าซั่น
ใส่สูทยาง
เอาแฝดเลยน้องยูซั่นแม่บอก
ลุงปล่อยมาปีกว่าแล้ว ยานทันมาอยู่โอ้
ทำแฝดเลยเหมือนที่พี่บีมกับพี่ออย
ย
เดี๋ยวมาบอกคอยยากไปไหนยังไม่บอกเขาทำ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ยเป็นตาเลี้ยงยากพี่น้องเอ้ยแฝด
แฝดทำ
เบิ่งคอมเมนต์อันนั้น
ไม่ใช่ธรรมชาติของ
เป็นตาปวดหัวพร้อมกันเลยนี่
ตระกูลเรามีแฝดนะเห็นบ่แม่ท้องแฝดยายท้องแฝดแม่ยายพินกับท้องแฝด แล้วใครจะถ่ายทอดอ่ะก็หมอบอกแล้วไงว่ากำลังไข่เลิศมีสิทธิ์เป็นแฝดสองแฝดสามหมดเนี่ยน่ะ ระวังออกมาเทีเดียวสี่คนอวยยวบ สี่ยอดกุมารเฮ็ดได้
บ่กี่เฮ็ดเอาเลือกเพศเอาแล้วก็ตัดมดลูกทิ้ง
โอ้ยเสาอย่าไปว่าวางสั่นผัวสิปานั่นแหล้วตัดทิ่มอะ เนาะเพราะมันเบิดฮอร์โมนเลยได้กันตัดทิ่ม
โอ้ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส โอ้ยไปเบิ่งอีอันนั่นนับตังค์เฮาน่ะ
กลายเป็นผู้ชายอีนับตังเออ
พี่
โอ้คือจังหมาจอกเนี่ย
หุ่นกลายเป็นหมาตัวผู้
เดี๋ยวว่าสิแคปรูปมันมาเดี๋ยวเนี่ยพ่อจอยถ่ายรูปส่งมาเบิ่ง
มันตัดมดลูก หลังจากที่มันผู้หายอยู่แล้วแล้วมันมึนอยู่แล้ว
มันเป็นผู้ชายเลย
เดี๋ยวคือน้องยูอายุยังน้อยโอ้แม่บ่ทันได้ว่าสิมี
หางมันบักโจย ว่าไว้ซื่อๆครับ
ว่าไว้ซื้อเพราะว่ารังไข่เขาหลายปวดเอามาแจกคนที่มันบ่มีแน่สนะ
ว่ามันม่วน
หมอบอกว่ามันหลายปวด จะได้ไปบริจาคไว้ก่อน
เพิ่งสั่งไป8กระสอบจ้าขอบคุณครับ
วันนี้10กระสอบลดลงมาเยอะมาก
แต่เจ้าของก็ยังสิรอดแหล่บ่รอดแหล่แล้วสิมามีตอนนี้ก็ห่วย
ยูกิ
น้องยู
แต่ไม่รู้
ตัดมดลูก
สันจะใหญ่นะสันแบน
สันจะใหญ่เอ้า
จะเป็นผู้ชายเลยใช่
พี่
มันหยังคือวางสั่น
ใช่ จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นผู้ชายเลยค่ะแล้วก็จะมี กินเราเข้าไปก็จะเป็นผู้ชายทำไมแม่หมอถึงจงไว้ให้แม่ข้างหนึ่งนี่
เอาแต่ตอนแม่ทันได้กินอุ้มรักแม่บ่ทันได้ตัดแม่คือสันใหญ่ขึ้น
อันนั้นมันอ้วนค่ะอันนั้นคือกินข้าวหลาย
อ้วนอ้วน
สันใหญ่แต่เป็นรูปร่างผู้หญิงอยู่แต่สันใหญ่คุณจะเป็นแบบผู้ชาย
แม่นแม่นแม่นมันรูปร่างผู้ชายเหรอ
คุณจะเป็นแมนแมนมีหนวดใช่
พ่อเห็นหมาเหรอแม่น
คุณจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วใครจะอยู่กับคุณ <laughs> คุณจะน่ากลัว ถ้าคุณสูงใหญ่อยู่แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ชายเลยอะ อย่าไปตัดเด็ดขาดถ้ามันดีอยู่เขาไม่มีใครเขาอยากเสียไปนะอวัยวะมันทำให้ฮอร์โมนเราละมุน
พี่จะรอฟังเพลงใหม่น้องยูห่วยพี่
พี่ ฟ้าคือตาดีเถอะวะ
ห่วยพี่คือบอกคือจังหนูสิตุยมือมือ หนูบ่ได้เป็นหยังเด้อ อ้าย
เอา
อุ้ยค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยเป็นหยังเนาะนี่
ตัดต้องเหลือปีก
ใช่ของแม่อุ้มเหลือข้างหนึ่งก็ยังใช้ทำฮอร์โมนอยู่ มันตัดไม่ได้นะมันตัดต้องไปกินฮอร์โมนเสริมโอ้หลายอย่าง
เพราะฉะนั้นธรรมชาติ
หน้าก็เหี่ยว